สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศข้างนอกดีมากค่ะ เมียฝรั่งนักเลง หัวข้อวันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องเกี่ยวกับเมียฝรั่ง เพราะตัวเราเองก็เป็นเมียฝรั่ง อยากจะมาเคลียร์ปัญหาในใจนิดหน่อย ตามข่าวตอนนี้สงกรานต์ที่เมืองไทยกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานดุเดือด มันก็จะมีข่าวขึ้นมาค่ะ เพิ่งจะดูข่าว บอกว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเดินทางเพื่อที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ จุดมุ่งหมายก็จะไปที่หาดแม่รำพึง ครอบครัวนี้ก็ไปกันหลายคนมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ก็นั่งกันไปตามเอารถกระบะไปค่ะ ก็มีการนั่งอยู่หลังรถกระบะก็คงเป็นเหมือนสมัยก่อนน่ะ ที่อนุญาตให้สามารถนั่งหลังรถกระบะเล่นน้ำได้ ครอบครัวนี้ก็ค่ะ วางแผนสนุกสนานที่จะไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่หาดแม่ลำพึง แต่เขาก็ต้องมามาหยุดเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง กลุ่มคนไทยที่มาก็คือกำลังที่จะขึ้นรถกระบะออกจากปั๊ม เขาก็มีการฉีดน้ำฉีดกันไปฉีดกันมา ก็มาเล่นสงกรานต์นะคะ ก็ต้องมีการฉีดน้ำถึงจะสนุกใช่ไหมคะพอดีเจอคนต่างชาติกับภรรยาเดินออกมาจากปั๊ม ก็อยากจะชวนเล่นน้ำอะค่ะ ก็ฉีดใส่ ฉีดใส่ฝรั่ง เพราะว่าปกติเราเห็นตามข่าวฝรั่งโอ้โหทั้งปะแป้งทั้งสาดน้ำทั้งฉีดน้ำเขาสนุกสนานกันมากมาย ฝรั่งเขาชอบอะชอบสงกรานต์ที่เมืองไทย ถึงว่าเขาถึงไปเที่ยวที่เมืองไทย แต่ผิดกับฝรั่งคนนี้ค่ะ พอทางทางคนไทยกลุ่มนี้ ใช้ปืนฉีดน้ำไป เขาก็รู้สึกโกรธมากแล้วเดินเข้ามาบอกว่าอยู่ฉีดน้ำเป็นภาษาอังกฤษ ฉีดน้ำสกปรกเขาลงลงมาในแก้วกาแฟเขาเออคนไทยก็รู้สึกว่าเขารู้แล้วว่าเขาไม่พอใจก็ยกมือขึ้นขอโทษครับ ขอโทษครับ แล้วฝรั่งเขาไม่ได้ฟัง เขายังมีการเดินเข้ามาเอี้ยงแก้วกาแฟใส่หน้ารถด่าอย่างหยาบคายและมีการท้าตีท้าต่อย ตัวเองแค่คนเดียวกับภรรยา แล้วกลุ่มคนไทยมีทั้งมีเยอะกว่าค่ะ ฝรั่งนี่เก่งมาก บอกลงมาลงมามาต่อยกันมา แต่คนไทยก็ก็พูดขอโทษนะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปซื้อซื้อกาแฟ แก้วใหม่มาให้ให้ฝรั่งคนเนี้ย เพราะว่า เขาคิดว่า เขาผิด ทางคนไทยคิดว่าพวกเราผิดก็เลยยอมรับและขอโทษ แล้วไปซื้อกาแฟใหม่มาให้ ปรากฏว่าคุณเมียคุณเมียฝรั่ง ก็ มาหยิบแก้วกาแฟแล้วก็เอาไปโยนทิ้งขยะ ทำให้ทางฝ่ายของกลุ่มคนไทยรู้สึกว่านี่มันเป็นการดูถูกกัน ดูถูกกันมาก เขาก็เลยถามว่าทำไมอ่ะ เราคนไทยด้วยกันทำไมพูดกันไม่ได้ คุณก็อยู่เมืองไทย ทำไมคุณต้องแสดง กิริยาท่าทางอย่างนี้ทางเราก็รับผิดชอบ เรารู้ว่าเราผิดเราก็ไปซื้อกาแฟใหม่มาให้คุณแต่ทำไมคุณ แสดงกิริยาอย่างนี้ ทางคุณจะรับผิดชอบยังไงเขาบอกว่า เขาไม่รับผิดชอบเขาจะไม่ขอโทษ ก็เลยทำให้เกิดเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมีการถ่ายคลิปกันเขาบอกว่า เขาอะ ภรรยาเป็น หมอฟันอยู่ที่ระยองและสามีก็เป็นนักธุรกิจ มาอยู่เมืองไทยเสียภาษีเยอะแยะให้เมืองไทย พวกคุณคนไทยไม่เคยเสียภาษี นี่มันเป็นความรู้ที่ผิดๆที่คนต่างชาติไม่เข้าใจ หนึ่งไม่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณี สองมาอยู่เมืองไทยต้องรู้สิคะว่าคนไทยทุกคนก็ต้องเสียภาษี ไปซื้ออาหารไปซื้ออะไรทุกอย่างเราก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้วเขาไปเอาความคิดมาจากไหนว่าคนไทยไม่ได้เสียภาษีมีแต่พวกเขาที่มาอยู่เมืองไทยเสียภาษี นี่เป็นความคิดที่ผิดที่ คนต่างชาติพวกนี้ต้องเข้าใจ ประเทศไทยและคนไทยที่ดีกว่านี้ภรรยาก็ชี้หน้าบอกเลยว่าที่ถ่ายคลิปคลิปที่ถ่ายคลิปไว้ทั้งหลายเนี่ย ถ้าเอาออกไป โซเชียลเขาจะ ฟ้อง ทุกคนให้จมดินเลย คุณภรรยาก็เก่งมากค่ะ เก่งอะไร ถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้อง คลิปที่เขาถ่ายไป ถ้าคนอื่นได้รับรู้ได้เห็นคุณจะไปกลัวทำไมคุณจะไปฟ้องเขาทำไม ใช่ค่ะมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัว แต่ในเมื่อคุณคิดว่าคุณทำการที่คุณทำมาถูกต้อง คุณก็ไม่น่าจะกลัว ใช่ไหมคะ ในช่วงระยะที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับฝรั่งกราดที่เมืองไทย หลายเรื่อง ตั้งแต่เรื่องฝรั่ง เตะคุณหมอที่ ภูเก็ต แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ตามตามกันมาเกี่ยวกับฝรั่ง ในฐานะที่เราอยู่กับฝรั่งและเป็นเมียฝรั่ง ขอสารภาพจากใจจริงค่ะ มีความรู้สึกว่า อาย อายมาก แล้วก็เห็นใจ เห็นใจทั้งคนไทย และบางทีเราต้องนึกเกี่ยวกับฝั่งตรงข้าม พวกคน คนต่างชาติที่มาอยู่เมืองไทย เราไม่รู้ว่าคนพวกนี้เขามีความคิดหรือความรู้จักเกี่ยวกับประเทศไทยหรือเมืองไทยมากแค่ไหน เพราะว่าคนต่างชาติแต่ละคนเราก็ไม่รู้ background เขาเป็นยังไง แต่ที่สำคัญ ผู้หญิงไทยคนที่เป็นเมีย เราเป็นคนไทย เรารู้ว่าเมืองไทยมีวัฒนธรรมยังไง มีการกินอยู่อย่างไร เรารู้ดีกว่าสามีเรา แล้วเราควรจะทำให้เขารู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน สภาพการเป็นอยู่อย่างไร มันไม่ใช่ประเทศของเขา นี่เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ การเป็นเมียฝรั่งไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ โดยเฉพาะคนที่อยู่เมืองไทยนานๆ เพราะคุณเดินไปทางไหนคุณก็ต้องเดินไปกับสามีที่เป็นคนต่างชาติ อย่างตัวเราเอง ตัวเกษราเอง แต่งงานกับฝรั่งแต่มาอยู่อเมริกานานเหลือเกิน นานๆถึงจะได้กลับเมืองไทยที ความรู้สึกอาจจะไม่เหมือนกับภรรยาฝรั่งที่อยู่เมืองไทย เวลาเราเดินไปไหนด้วยกันเกษราบางทีลืมว่าสามีเป็นฝรั่ง หรือว่าบางทีเราอยู่อเมริกาเราลืมว่าบางทีนะคะ เราลืมว่าเราเป็นคนเอเชีย เพราะว่ามันกลืนกันไปเป็นส่วนมาก ที่เป็นเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย นี่พูดจากประสบการณ์ของตัวเอง จากความรู้สึกของตัวเอง มันจะแปลกตรงที่ว่า ไปที่เมืองไทยเราเดินไปกับฝรั่ง หลายๆคนจะเรียกเราว่ามาดาม อืม จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมาดามตรงไหน แต่คนไทยเรียกเมียฝรั่งว่ามาดาม เพราะเกษราอยู่ที่นี่ไม่มีใครเรียกมาดาม ความรู้สึกที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือ หลายๆคนเห็นเราเดินไปกับฝรั่ง คิดว่าเรามีเงิน เพราะว่าเราไปกับฝรั่ง แล้วก็ บางคนอาจจะ คิดว่าเรา ไม่เข้าไม่รู้นะคะ ไม่รู้จะจะใส่คำพูดว่ายังไง เหมือนกับว่า เราเป็น พูดไม่ออกค่ะ เหมือนกับว่าเรามากับฝรั่ง แล้วเราอาจจะไม่ใช่เมียฝรั่งจริงๆ ในโอกาสนี้เกษราขอ ถามเพื่อนๆคนไทย โดยตรงเลยนะคะว่า ถ้า ถ้าคุณเห็นผู้หญิงไทย เดินมากับฝรั่ง คุณคิดว่า อย่างไร และมีความรู้สึกอย่างไร อยากจะรู้จริงๆค่ะเพื่อนๆ จุดประสงค์ของวิดีโอนี้ เกษรา อยากจะให้เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ ไหนๆ เรามาอยู่ร่วมกันก็แสดงว่าเราคงมีบุญ ที่ทำร่วมกันมาตั้งแต่ชาติก่อน ที่ได้มาอยู่ในสถานที่เดียวกัน อยากให้ทุกคน มีความเข้าใจกัน แล้วก็ประนีประนอม จะได้ไม่เกิดเรื่อง เป็นข่าวขึ้นมาบ่อยๆ โดยเฉพาะสงกรานต์ทุกคนออกจากบ้าน ก็หวังว่าจะมีความสุขสนุกสนาน แต่ถ้ามีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมา มันทำให้เซ็งไปเลย ใช่ไหมคะเพื่อนๆ และเกษราขอขอบพระคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมและให้คอมเมนต์ คำติชมคำแนะนำมาเกษเกษราน้อมรับค่ะ เพื่อนๆบางคน ให้คอมเมนต์มาว่า เออ เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ใช่เลยค่ะ เพราะบางทีเกษราอยู่ที่อเมริกา มีความรู้สึกว่า เรายังเราเองยังจะเอาตัวเองไม่รอด เพราะมีความคิดถึง เมืองไทย คิดถึงครอบครัว คิดถึงอาหาร คิดถึงการไปเที่ยว สารพัดละค่ะ บางทีเรามีความรู้สึกท้อแท้ แต่ยังไงยังไงสงกรานต์ปีนี้ ก็ขอให้ทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะ